สวัสดีครับ ผมศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นายแพทย์พรชัยโอเจริญรัตน์ เป็นศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านมะเร็งเต้านมครับ มะเร็งเต้านมเป็นมะเร็งที่พบมากที่สุด และเป็นสาเหตุการเสียชีวิตสูงที่สุด เป็นอันดับหนึ่งในสตรีไทยและสตรีทั่วโลก ที่น่าสนใจก็คือว่าผู้ป่วยมะเร็งเต้านมในประเทศไทยมักจะมีอายุน้อยกว่าผู้ป่วยทางประเทศตะวันตก โดยอายุเฉลี่ยที่พบสูงสุดคือ สี่สิบเก้าถึงห้าสิบเอ็ด ปี ซึ่งตรงนี้ต่างจากประเทศทางตะวันตกที่มักจะพบในสตรีอายุมากกว่า หกสิบ ปี นอกจากนี้ยังมีแนวโน้มที่จะพบผู้ป่วยอายุน้อย หรืออยู่ในกลุ่มที่เรียกว่าวัยก่อนหมดประจำเดือน เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ โดยผู้ป่วยมะเร็งเต้านมอายุน้อยเหล่านี้มักจะเป็นมะเร็งชนิดที่ลุกลามเร็ว มีพยากรณ์โรคที่แย่กว่ามะเร็งเต้านมในสตรีอายุมาก ตรงนี้แสดงให้เห็นว่ามีกลไกของการเกิดโรค และลักษณะทางพันธุกรรมที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน การรักษาผู้ป่วยมะเร็งเต้านมเหล่านี้ให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุด จึงจำเป็นที่จะต้องพัฒนาแนวทางการตรวจวิเคราะห์ และหานวัตกรรมใหม่ๆในการรักษาครับ แม้ที่ผ่านมามะเร็งเต้านมจะเป็นหนึ่งในกลุ่มของมะเร็งที่ถูกพัฒนาวิธีการรักษาจนมีผลการรักษาค่อนข้างดี แต่ก็ยังมีผู้ป่วยจำนวนหนึ่งที่ไม่ตอบสนองต่อการรักษา ทำให้มะเร็งเกิดการลุกลาม กลับเป็นซ้ำ และแพร่กระจายไปจนเสียชีวิตได้ นวัตกรรมล่าสุดในการรักษามะเร็งเต้านม เป็นการใช้ศาสตร์ที่เรียกว่าการแพทย์แบบแม่นยำ เป็นนวัตกรรมในการรักษาที่เน้นการตรวจหาตัวบ่งชี้ยีนที่ผิดปกติ เฉพาะของมะเร็งในคนไข้รายนั้นๆนะครับ ซึ่งตรงนี้จะทำให้เราสามารถวางแผนการรักษาที่ดีและก็เหมาะสมที่สุดสำหรับผู้ป่วยเฉพาะรายได้ ในวันนี้ก็จะกล่าวถึงยาตัวใหม่ๆ ที่มีการ คิดค้นขึ้นมาโดยอาศัยองค์ความรู้แบบการแพทย์แบบแม่นยำ มียีนอยู่ตัวหนึ่งนะครับที่ มีความสำคัญมากๆในเซลล์มะเร็ง โดยเฉพาะเซลล์มะเร็งเต้านมที่ลุกลามเร็ว ดื้อต่อยา การรักษาแบบมาตรฐานนะครับ ยีนตัวนั้นชื่อว่า cyclin D cyclin dependent kinase หรือตัวย่อก็คือ ซี ดี เค สี่หก โดยอาศัยการแพทย์แบบแม่นยำเนี่ยทำให้มีการคิดค้น ยาที่ไปยับยั้งยีนตัวนี้นะครับ เราเรียกง่ายๆว่าเป็นยากลุ่มยับยั้ง ซี ดี เค สี่หก นะครับ ซึ่งเซลล์มะเร็งเนี่ยเนื่องจากมีการแบ่งตัวอย่างรวดเร็ว พอมียีนตัวนี้นะครับ การที่เราให้ยาไปยับยั้ง ซี ดี เค สี่หก ร่วมกับการรักษาโดยยาต้านฮอร์โมนตามมาตรฐานเนี่ยก็จะเป็นการไปเพิ่มประสิทธิภาพในการควบคุมเซลล์มะเร็ง ไม่ให้แบ่งตัวเร็ว ไม่ให้ลุกลามแพร่กระจายออกไป สุดท้ายผลการรักษาก็จะดีขึ้นนะครับ เนื่องจากยาที่เราเรียกว่ายายับยั้ง ซี ดี เค สี่หก ออกฤทธิ์แบบมุ่งเป้าไปที่กลไกหลักของเซลล์มะเร็งเต้านม จึงมีประสิทธิภาพสูง แม้จะเป็นยาที่เราใช้รับประทาน ก็ยังได้ผลเท่าเทียมกับยาเคมีบำบัดแบบฉีดนะครับ โดยสามารถควบคุมใช้ได้ในผู้ป่วยมะเร็งเต้านมที่เรียกว่ามีตัวรับฮอร์โมนเป็นบวก ยืดระยะเวลาที่คนไข้จะต้องไปรับยาเคมีบำบัดแบบฉีด ลดความเจ็บปวดทรมาน ลดขนาดของก้อนมะเร็งลงนะครับ นอกจากนั้นข้อดีอีกอย่างก็คือผลข้างเคียงที่น้อย ไม่มีผมร่วง อาการคลื่นไส้อาเจียนเกิดขึ้นน้อยมาก ภาวะเม็ดเลือดขาวต่ำจนถึงขั้นวิกฤตที่ต้องได้ยาปฏิชีวนะก็พบน้อยมากนะครับงั้นโดยรวมก็คือว่าทำให้ผู้ป่วยมะเร็งเต้านมแม้จะเป็นระยะที่รุนแรงดื้อยา ก็ยังมีอายุยืนยาวอยู่ได้โดยเฉลี่ยเกิน ห้า ปี และก็ยังมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วย เมื่อยายับยั้ง ซี ดี เค สี่หก ถูกนำเข้ามาใช้ในประเทศไทยใหม่ๆ ผมเองก็ได้มีโอกาสรักษาผู้ป่วยเป็นสุภาพสตรีท่านหนึ่งนะครับ อายุ สี่สิบแปด ปี ตอนนั้นได้รับการรักษามาจากที่อื่นนะครับ ตอนที่มาพบผมเนี่ยเป็นมะเร็งเต้านมที่มีการลุกลาม เรียกว่าค่อนข้างมาก ไปที่ตับช่องท้อง มีภาวะท้องโตนะครับ ตอนนั้นผู้ป่วยน้ำหนักลดลงไปกว่า สิบ กิโลนอนติดเตียงเดินไม่ไหว ผลการตรวจเพิ่มเติมก็เพราะว่าก้อนมะเร็งเนี่ยกระจายไปที่ตับหลายก้อน ซึ่งอันนี้มาจากมะเร็งเต้านมแพร่กระจายไป ผมตรวจค่าเลือดมีค่ามะเร็งที่เรียกว่า ซี อี เอ สูงเกิน หนึ่งพัน ซี เอ หนึ่งห้าสาม เกือบ สามพัน ตอนนั้นผมก็คิดถึงยามุ่งเป้าที่ไปยับยั้ง ซี ดี เค สี่หก นะครับ หลังจากให้แบบนี้ไป สาม รอบ ซึ่งก็ใช้เวลาประมาณ สิบสอง สัปดาห์ พบว่าผู้ป่วยมีอาการดีขึ้นมากๆนะครับ อาการปวดแน่นท้องลดลง ลุกเดินได้ กลับมารับประทานอาหารได้ตามปกติ หลังจากให้ยาไปแค่ สาม เดือน ค่ามะเร็งลดลงนะครับ ซี เอ เหลือ เจ็ดสิบแปด ซี เอ หนึ่งห้าสาม เหลือประมาณ สองร้อย กว่าๆนะครับ ผลเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ในผู้ป่วยท่านนี้ พบว่าน้ำในท้องลดลงมาก ก้อนที่ตับก็มีขนาดเล็กลงจนล่าสุดอาการทั่วไปเรียกว่าแทบจะปกติ ตอนนี้ผ่านไปได้ประมาณ ยี่สิบสี่ เดือนนะครับ เดินไปมาได้ รับประทานอาหารได้ตามปกติ น้ำหนักตัวขึ้น ไม่มีอาการแน่นท้อง แล้วก็ค่ามะเร็งในเลือดเนี่ยตรวจแทบจะไม่พบแล้ว โดยสรุปนะครับก็อยากจะฝากไว้ว่า นวัตกรรมใหม่ในการรักษามะเร็งเต้านม ที่มีการลุกลามแพร่กระจาย แล้วก็ดื้อต่อยามาตรฐานเดิมเนี่ยถ้าเป็นมะเร็งชนิดที่มีตัวรับฮอร์โมนเป็นบวก มีการคิดค้นยาที่ไปยับยั้งกลไกหลักของเซลล์มะเร็ง ก็คือยากลุ่มยับยั้ง ซี ดี เค สี่หก ซึ่งยากลุ่มนี้ มีประสิทธิภาพสูง ผลข้างเคียงน้อย ควบคุมโรคไม่ให้ลุกลาม ลดความทรมานของผู้ป่วย ทำให้มีชีวิตยืนยาวขึ้นโดยมีคุณภาพชีวิตที่ดีครับ